กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น obby เช่นเคย ช่วงนี้ติด obby นะเนี่ย เห็น เขียนว่า map obby เอ่อ obby rainbow อะไรนี่แหละจะไม่ได้ เราก็จะไปกันเลย แค่นี้ไม่ต้องพูดมาก อืม ง่ายๆอ่ะ ไม่ง่ายของผมทุกรอบก็คือ ไม่ง่ายเลย แต่ละรอบนี่คือไม่ง่ายสักรอบ ใช่ไหมครับ เออรอ โคตรง่ายอะครับคุณดู เออเอาเอาเอาโดนเหรอ เพิ่งจะพูดไปไม่ทันขาดคำตายซะแล้ว ชึบ กระโดดถึงอย่างสวยไง ง่ายๆอะครับตรงเนี้ย ไม่ต้องคิดอะไรมากอะครับเออมันง่ายเกินไปอะ โคตรง่ายเลวี่แบบเลวี่เลวี่เลวี่ของง่าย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 โคตรง่ายอะ ไม่รู้จะง่ายอะไรเปิดนั้น เออใครก็ได้ช่วยนับด้วยนะว่า ผม พูดคำว่าง่ายไปกี่คำ เออ ชึบ อึบชึบไอ้อะไรเนี่ย อันนี้ step นี้แน่เลยอืมส่งได้ปะ ส่งได้ไป อุ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ โคตรง่ายอ่ะ ใช้ step ได้อย่างนี้ก็ชิลแล้ว อะ แค่นี้เอาโหโคตรง่ายครับ อะไรเนี่ย หนังอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยคอนเสิร์ตเหรอไม่รู้อะ เปิดเสียง ปิดเสียงปิดปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ย เดี๋ยวถูกติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ได้ คุณผู้ดูเล่นให้ถึงตรงนั้นเลยไหมเอาไหมคุณผู้ดู เอาเปล่าเล่นตรงนั้นเลยถึงตรงนั้นเลย ชึบ โอเคเปล่าคุณผู้ดู คุณผู้ชมเออ เออ ตกอีกแล้วลืมกระโดด ชึบ เราต้องใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนขึ้นมา เราจะตาย นี่คือที่มาของคำว่า สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดหีเมนเอ้ยไม่ใช่ ตึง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  เอ้ย อาจจะมีเสียงอะไรแปลกๆเข้ามาหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ เออไม่หาย โอเค เดินก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกระโดดอะไรมาก เอ้า นึกว่าเป็นคำหลอก ที่ไหนได้อ๋อถูกนี่ว่ะ เป็นคำหลอกจริง เป็นคำไอ้นี้จริงๆ ไม่ใช่คำหลอก ตอนแรกผมก็นึกว่ามันขี้โม้ ชึบ very ของง่าย ง่ายแบบง่ายโคตร easy bro อย่างง่ายง่ายง่ายของง่ายของง่ายของง่าย ง่ายแบบไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว พื้นหายหรือเปล่า เอ๊ะ เพิ่งพูดไปตะกี้เอง ว่าง่าย มันก็ไกลอยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่มันว่ามันไม่ไกลนะเนี่ย <coughs> เจอนี่แหละ ผมเจอมันบ่อยโคตรเลย เอื้อตายแล้ว ตออายอ no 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 ตออุยอ ตุย ชบ กระโดดแบบลิชิตอลอาลิชิตาอาลิชิตา ชึบ อาชุบอาชุบอืม กระโดดแบบลิชิตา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 อ้าว ลิชิตาอยู่ดีๆ ได้ไปนอนจมกับรากมะม่วง เออในรากมะม่วงวะ เออ ชึบ ไม่ต้องกระโดดได้ก็เนี่ย ชึบ อ้อเลเซอร์ เลเซอร์นี่ของชอบเลย ชุบอะชุบอะชุบอะชุบ มันต้องกระโดดสักหน่อย เพื่อความเร็ว เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า ไปไม่ได้เหรออันนั้นอะ นึกว่าไปได้ เอ่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นแค่พื้นสีสี ผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อยเออ ที่แท้ไม่มี อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว ง่ายจริงๆมันง่ายจริงๆเมื่อกี้นี้แค่แบบตายสักนิดสักหน่อยไงเผื่อเกมเขาไม่มีคนตุยไงเออ มันง่ายจริงๆนะครับอืม ง่ายแบบโคตรของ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 โคตร เออ เกือบล่วงแล้วนะเมื่อกี้นี้ อันนั้นอย่าไม่ได้แน่ใช่เปล่าไม่รู้ อันแน่ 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 ชึบ อย่าเอ้ย เราเอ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 า อึบชุบเอ๊ะ มันง่ายจริงๆนะครับคุณผู้ดู เอาคุณผู้ดูเล่น เอ็ก โอ ผมลงตรงกลาง คุณผู้ดูลงไหน เออช่างเถอะ เอ๊ะ เดินเพลินเกินลืมกระโดด เอิมเส้นชัยอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไงเส้นชัยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เอิมมั้ง เอาให้ถึงเส้นชัยเลยไหมครับคุณผู้ดู เอาเลยให้ถึงเส้นชัยเลย ไอเราก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วไง อืม ไอ้นี้ หายตัวหรือเปล่า เอาไม่หาย นึกว่าจะหายซะแล้ว โอ้โหมันง่ายเกินไปอ่ะครับ มีอะไรยากๆกว่านี้ไหม อันนี้กระโดดข้ามไปเลยเออ นึกว่ากระโดดข้ามถึง ที่แท้ไม่ถึงนี่หว่า แต่มันก็ง่ายจริงๆนะ คุณผู้ดูสามารถมาเล่นได้นะ แต่ไป search เอาเองแล้วกันนะ เฮ้ๆ ชุบเอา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 ชุบ อ่า โคตรง่ายอ่ะโคตร ของโคตรของโคตรของโคตรง่าย คุณผู้ดูเชื่อผมเปล่า เชื่อเปล่า มันง่ายจริงๆนะครับคุณผู้ดู คุณผู้ชม คุณผู้ชม ถึงใจของเธอจะให้เขาไปหมดแล้วแต่ใจของเรายังให้มีให้เธออยู่ อันนี้คังคม คังคมบาดใจกางเกงในบาดดากเลยทีนี้ ไม่มีอะไรจะพูดไงพูดไปมั่วๆ อึ๊บ เอ๊ ชึบอาชึบ อาชึบ อาชึบ เอ่อช่อง TikTok ผมยังไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างตอนไหนเหมือนกัน เอ๊ะ ติดบั๊กเมื่อกี้นี้ผมติดบั๊กคุณผู้ชม โอ้ เดินได้ปะอ้าวนึกว่าเดินได้ เฮ้ยบั๊กคน ทุกคนบั๊ก โอเคกลับไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อ่ะชรึบ อ่ะชรึบ ชรึบ วุฟฟุบชิบเฟตคาสออกคลาสสิกคูสอา อะไรเนี่ย ล่องผลหรือเปล่าอ้าวล่องผลนี่หว่า ตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ใช่ล่องผล ชึบ ง่ายง่าย ไอ้นี่เป็นเพเป็นเสียงแล้วใช่ป่ะ ทิ้งขาดแต่ใครอะครับ อืมถึงแล้วผ่านง่ายเส้นชัยอยู่ไหนอะ วนไปตรงนู้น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 โอเคถึง นิดเดียว ไม่ไกลแล้ว เล่นไปเล่นมามันก็สนุกดีนะคะคุณคุณผู้ชม ชึบ เรนโบว์อีกแล้ว เออพูดถึงเรนโบว์แล้วก็น่าจะไป เล่นเพื่อนสายลุงต่อนะผมว่า chapter หนึ่งผมยังไม่ได้อัดให้ดูเลยนี่นะ เดี๋ยวผมค่อยไปอัดคลิป chapter หนึ่งแล้วกันนะ แต่ตอนนี้มันเจอแต่ chapter สองจริงๆอะ ชึบ ทำไมตรงนี้มันยาวจังครับคุณผู้ดู ยาวเหมือนของใครนะเฮ้ไม่ใช่ของผม เอ๊บอ่า ง่าย มันง่ายแหละเนาะ ใช่ปะ คุณคุณผู้ชมดูแล้วคิดว่าง่ายหรือเปล่าครับ ช่วยบอกกันในคอมเมนต์หน่อยนะ ว่ามันง่ายหรือเปล่าสำหรับผมผมว่าง่ายนะ คุณผู้ดูคุณผู้ชมคิดว่ามันง่ายหรือเปล่า ก็ช่วยพิมพ์กันในคอมเมนต์หน่อยนะ เอออย่าลืมนะครับ นับด้วยว่าผมพูดคำว่าง่ายไปกี่รอบ อย่าลืมนะ ลืมเดี๋ยวตีให้ซะให้เนี่ย เอาชุบ เออผมพลาดอันสุดท้ายอีกแล้ว ชึบเย่ผ่านแล้ว มาอีกด่านหนึ่งเหมือนเหมือนหนอนไส้เดือนเลยเหมือนหนอนผสมไส้เดือนหรือเปล่า หรือพยาธิอะพยาธิมันจะเต้นแบบ เรื่อยๆอะ อืมเอ้ย เว้ยผ่านเฉย เอ้ยมันกระโดดเองนะคะผมไม่ได้กดเลยนะเนี่ย มันกระโดดเองอ้าวอ้าว อันนี้แน่นอนไอเหลือง ไอเหลืองมันเป็นแค่ไม่ใช่ มันไม่ใช่สีพวกนั้น เชบ เบอร์รี่ง่าย เนาะ <coughs> ตึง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  คลิปปลาไปกี่นาทีแล้วเนี่ยดูแป๊บหนึ่งนะโอเคสิบสี่นาทีแล้ว ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไวสิเร็ว โคตรเร็วเลยอะ เออ ผมต้องวนไปอีกแล้วเนี่ย เออ ทำไมผมรู้สึกมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆวะ เหมือนมันมีคนค่อยมาคอยมาเติมไอ้นี้อยู่อะ ชึบอะชึบอะชึบอะชึบ ผ่านแล้วก็มาจุดจุดเอเอเอสเอส เอส เอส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  เออ เอ่อ อันนี้มันมา โอเคมันมาเทคนิคนี้แล้วล่ะ วันครั้งนี้ไม่หลงกลพวกลือหรอก พวกลือนี่หลอกหลอก ฉันมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ผมไม่ได้หมายถึงคุณผู้ชมนะ ผมหมายถึงเกม เป็นไงพูดคนเดียวก็เป็นอะ เปล่า ผมไม่ได้พูดอะไร ชึบ อีกไกลไหมเนี่ย กูใกล้แล้ว เย้ เออ อีกนิดเดียว เป้าหมายของพวกเรา พวกเราไหม ฮึบ อีกนิดเดียวใกล้แล้ว เย้ พวกผมผมใกล้จะถึงแล้ว ถ้าผมถึงแล้วพวกคุณต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เข้าใจเปล่า แล้วก็จิ้มทีเดียวด้วยนะอย่าจิ้มสองที ถึงแล้วเย้ โอเคก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอ่อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย จุ๊บ